สวัสดีครับ มื้อนี้จะมารีวิวร้านช่างกิดเด้อพี่น้อง โอ้ย ปวดหัวแฮงเบิดมื้อ แต่ละมื้อนี่จักแม่นหยังเป็นหยัง ตอนนี้เวลาประมาณ 6 โมงครึ่งเด้อพี่น้อง เดี๋ยวจะพามาเบิ่งว่าตอนนี้อยู่ร้านมีหยังแหน่ มีรถหยังแหน่นะ เผื่อไผที่สนใจอยากได้รถไปใช้งานนะ ตอนนี้ร้านช่างกิดไปฮอดไสแล้ว บ่ได้ถ่ายคลิปจักเทื่อนะทุกคน ยูทูบก็บ่ได้ถ่ายจักเทื่อ เฟซก็บ่ได้ถ่าย เอา มื้อนี้ละจะพามาเบิ่งว่าตอนนี้มีหยังแหน่นะครับ ตอนนี้ก็มีรถที่พร้อมขายอยู่ก็หลายคันนะทุกคน หลายคันนะ ไผที่หารถใช้งานอยู่นะ มาเลยร้านช่างกิดนะ มีเล่มมีทะเบียนครบทุกคันนะครับ ย้ำว่ามีเล่มมีทะเบียนครบทุกคันนะ รถบ่มีเล่มบ่มีเอกสารเนี่ยช่างกิดบ่เอามาเด้อ บ่ต้องมาถามเด้อทุกคน มีหลายคนมาถาม บ่ต้องมาถามเด้อ คันนี้เป็นเวฟ 100 นะทุกคน เวฟ 100 เปิดราคาไว้ก็สูงแน่ หมื่นกลางๆนะทุกคน เพิ่นก็ว่าแพงนะ แต่รถมันเป็นของไผก็เป็นของผู้นั้นล่ะ บ่มีถูกมีแพงดอก ไผสนใจไผมักก็ต้องซื้อนะทุกคน เนี่ยเป็นเวฟ 100 เดิมๆนะ ตัวนี้มีเล่มมีเอกสาร รถมือเดียวนะทุกคน คันนี้รถมือเดียวงามๆนะ สวยๆ เครื่องมา ขับมาลองได้นะครับ คันนี้เป็น 105 ตัวนี้เอามาจอดโดนนั่นล่ะ แต่ว่าลูกค้าก็จองเรียบร้อยแล้วล่ะ แต่ว่าเพิ่นสิรับพุ้นน่ะ สงกรานต์นะ สงกรานต์ก็จบไป 45,000 บาทนะทุกคน ภาษี 68 คันนี้มาใหม่เป็นตัว LED นะ เวฟ 110 LED ตัวนี้ก็ลูกค้าจองไปที่เรียบร้อยนะครับ แต่ว่าก็ต้องรอวันครอบครองอีก เพราะว่าลูกค้าเพิ่นขอเป็นจัดไฟแนนซ์นะ เป็นจัดไฟแนนซ์กับผ่อนอยู่ประมาณเดือนละพันนิดๆนะ สำหรับ LED คันนี้ ตัวนี้ก็มีฮอยแหน่เล็กน้อย ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนให้ ตัวนี้เป็นรถบ้านนะทุกคน รถบ้านมือเดียว เครื่องเดิมๆเลยนะทุกคน นี่สภาพแบบสวยแฮงนะ สภาพแบบเดิมๆเลยนะ คันนี้ไผได้ไว้เนี่ย คุ้มค่านะ แต่ว่ามีเจ้าของแล้วล่ะ แล้วก็มี 110 อีกคันหนึ่งสีแดงสตาร์ทมือ คันนี้ก็ราคาอยู่ที่ 20,000 กลางๆนะ ก็สวยงาม เปลี่ยนให้เบิดนะพี่น้อง ยางนอกยางใน อิหยังที่บ่ดีนี่เฮ็ดให้ใหม่เบิด ระบบปอกระบบไฟนะ บ่ต้องห่วง ซื้อมาซื้อนี่ เอาไปเติมน้ำมันขี่ได้อย่างเดียวเลยนะ บ่ต้องไปซ่อมอิหยังอีกนะ เพราะว่ารถที่จะขายช่างกิด ถ้าคันใดเครื่องบ่ดีเฮ็ดเครื่องให้ใหม่ ถ้าคันใดระบบเบรกระบบหยังบ่ดีเฮ็ดให้ใหม่เบิดนะทุกคน ก็ให้ลูกค้าซื้อไปนี่พร้อมที่จะใช้งานนะครับ คันนี้ก็เป็นสีน้ำเงิน ล้อแม็กสตาร์ทมือสวยๆนะ ตัวนี้ก็ราคาอยู่ 20,000 กลางๆนะ มาดูมาชมมาเลือกได้นะครับ ส่วนฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นรถซ่อม ลูกค้าเอามาซ่อม คือโดนแท้ช่างกิด เพราะว่า โอ้ย แต่ละมื้อแต่ละเว็นเนาะพี่น้อง ข้อยก็ต้องยอมรับว่าเฮ็ดบ่ทันนะ เฮ็ดบ่ทัน ทั้งขาจรขาประจำนะ มีมา คันนี้ก็เป็นเวฟ ลูกค้าเอาใส่รถมาให้เมื่อเช้า บอกว่าฮ้อนๆน่ะดับ ก็ยังบ่ทันฮู้ว่าเฮ็ดหยังนะ ก็รอคิวไปก่อน คันนี้ก็เป็นรถคลาสสิกนะ เครื่อง 125 ตัวนี้ก็ฮ้อนดับนะ เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวจัดการให้ ส่วนข้างในก็เฮ็ด ระบบต่างๆก็เรียบร้อยแล้วล่ะ คันนี้ก็รอประกอบมื้ออื่นก็เรียบร้อยนะครับ เป็นรถโซนที่รอซ่อมนะ คันนี้ก็เป็นเวฟ 100นะครับ เวฟ 100เดี๋ยวทำเครื่องนะ ควันขาวนะ เดี๋ยวนี้ทำเครื่อง แล้วก็ตัวนี้เป็น 110ก็รอเช็คระบบต่างๆ เพื่อส่งมอบนะ ก็มีประมาณนี้นะทุกคน สำหรับร้านช่างกิดตอนนี้นะครับ ใครที่สนใจนะ บ่ว่าจะเป็นรถมือสองหรือว่าอะไรต่างๆ หรือว่าอยากซ่อมรถนะครับ สามารถแวะมาได้นะครับ ที่ร้านช่างกิด หรือว่าอยากมาซื้ออะไรก็สามารถมาซื้อได้นะทุกคน ยางใช้เป็นบริดจสโตนนะทุกคน บริดจสโตน ตอนนี้ก็อู้ลงเกือบ 100 กว่าเส้นแล้วล่ะ ก็เบิดไป โอ้ หลายร้อยเส้นแล้ว ก็ถือว่าเป็นยางที่ยี่ห้อดี หลายๆคนมันมาเปลี่ยนยาง ก็อาจจะบ่เข้าใจ ก็อาจจะว่า โอ้ย เจ้าคือเปลี่ยนยางแพงแท้ ยางแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อมันบ่คือกันเด้อทุกคนนะ คุณภาพก็บ่คือกันนะ ต้องทำความเข้าใจกับลูกค้านะว่าคุณภาพมันก็บ่คือกัน ราคามันก็บ่คือกัน <laughs> ใส่ไอ้ที่ แต่ว่าดีที่สุดก็บ่แม่นดอก แต่ว่าก็สมน้ำสมราคานั่นล่ะ ก็สามารถแวะมาได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นโซนล้อ ล้อแม็กก็มีลูกค้ามาเทิร์นไปเรื่อยๆนะทุกคน ก็เทิร์นไปเมื่อวานนี้ก็คู่หนึ่งนะครับ แล้วก็อะไรต่างๆเกี่ยวกับเครื่องก็มีเกือบครบนะทุกคน ของเวฟ แล้วก็พวกน้ำมันเครื่อง พวกโซ่สเตอร์ก็มีเกือบครบนะครับ ผ้าเบาะก็มี เบาะเดิมไม่เดิมก็มีเกือบครบนะครับ ก็สามารถแวะมาได้นะครับ ที่ร้านช่างกิดนะ ใครมาไม่ถูกก็ข้ามสะพานโดมมาฝั่งอาจจะไปบุณฑริกนะ ตรงข้ามกับเยื้องๆกับหมอแย้มหน่อยนะ ก็จะเจอร้านซ่อมช่างกิดแบบนี้นะครับ